หลังจากชาวหลังจากหน่วยงานราชการที่เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย ทางชาวบ้านเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
รู้สึกว่าปลื้มค่ะดีใจมากค่ะ
มันมีหลายๆที่ไม่รู้จักกันก็ยังมาเจอกันรู้จักกันผมว่ามีคนรู้สึกดีใจมาก
ชุดผ้าห่ม เป็นชุดผ้าห่มแต่ว่า
แล้วก็มี มีคนอยู่กี่คน
ย้อนไหม ย้อนแสง
มาย้อนมาย้อนมาย้อน เอาพี่จันจาคนแรกเลย
คุณยายเข้าไปด้วยคุณยาย
คุณยายมา
คุณยายคุณยายเข้ามาคุณแม่เราพูดคุณแม่
ว่าอยากออกข้าว
นี่นะคนนั้น เหมือนข้าวเลยนะ
ลงสิบชั่วโมง